บีบให้แก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้ฝ่ายตัวเองนั้นได้ประโยชน์ สุดท้ายพอได้ประโยชน์เสร็จก็บอกทำทุกวิธีทางจะต้องเป็นสูตร100ให้ได้ สรุปพรุ่งนี้ติดคุกส่วนกปปส.นะครับสู้มายาวนานข้ามปีเกือบ2ปีปีกว่าเกือบ2ปีเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติถ้าไม่หยุดบ้านเมืองก็ไม่เข้าสู่ความสงบความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับกปปส.ก็ถูกลงอาญาถูกรอลงอาญานะครับในขณะที่ม็อบ3นิ้ว โดยเฉพาะเสื้อแดงที่ไปขโมยอาวุธของทหารสุดท้ายเป็นไงฮะ สุดท้ายจับได้พร้อมอาวุธพร้อมของกลางเมธีตอนแรกเปลี่ยนมาจะมาอยู่ข้างเจ้าที่มาแฉเสื้อแดงเพื่อหวังว่าตัวเองจะรอดคดี สุดท้ายก็ไม่รอดแต่ทั้งหมดคดีเหล่านี้ยังไม่จบนะมันเป็นศาลชั้นต้นเท่านั้นมันยังมีศาลอุทธรณ์และศาลฎีกานะครับคดีเหล่านี้คงเป็นบทเรียนทางการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นประเด็นทางการเมืองแหละเกี่ยวข้องกับม็อบ3นิ้วเกี่ยวข้องกับม็อบเสื้อแดงเกี่ยวข้องกับกปปส.ปรากฏว่าม็อบ3นิ้วแห่เข้าคุกนะครับเสื้อแดงก็แห่เข้าคุก ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันเชิงปรากฏการณ์ปรากฏว่า มีคำพิพากษา นะครับคำสั่ง คุก5กปปส.1 ปีปรับ 1.5 หมื่นบาทขัดขวางการเลือกตั้ง แต่ก็ให้มีการรอลงอาญานายถาวรเสเนียมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และแกนนำกปปส.ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ศาลจังหวัดสงขลาได้มีคำพิพากษา นะครับทั้งคดีดำคดีแดงที่พนักงานอัยการสงขลา โจทยื่นฟ้องนายอดิศร รัตนะนายสมศักดิ์ดีกลิ่นนายสุรเชษฐ์บินสัน นายพงศพัฒน์และนายแสนศักดิ์ นะครับในฐานความผิดร่วมกันขัดขวางเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่ขัดขวางการเลือกตั้ง ลงโทษจำคุก2ปีปรับ 30,000 บาทสารภาพและก็พฤติกรรมแสดงออกทางการเมือง ความเห็นต่างไม่ใช่ความรุนแรงนะครับมีเหตุบรรเทาโทษนะครับกึ่งหนึ่ง คงโทษจำคุก1ปีปรับ 15,000 บาทจำคุกให้รออาญาและตัดสิน เลือกตั้ง5ปี นะฮะก็เขาบอกว่าเป็นผลการต่อสู้กับทรราชกบส.ก็ตายไป24คนได้รับบาดเจ็บ800คนนะครับติดคุกกว่า100คนถูกตัดสิทธิทางการเมือง100คนถูกฟ้องในข้อหากบฏ ปิดหน่วยเลือกตั้งบุกรุกสถานที่ราชการภาคใต้ข้อเรียกร้อง ให้ปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้งและอัยการทยอยฟ้องคดีอีกหลายเรื่องในส่วนของความรับผิดชอบการจ่ายเงินค่าปรับ นายถาวรเสเนียมว่าผมและนายสุเทพได้ช่วยกันรับผิดชอบนะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่1นะ เหตุการณ์ที่2นะฮะที่เกิดขึ้นก็ปรากฏว่า มีคำสั่งของศาลจำคุกเมธี2ปีอดีตดาราเสื้อแดงนะครับครอบครองอาวุธสงคราม ขโมยปืนทหาร นะครับก็ปรากฏว่าที่ศาลอาญารัชดาพิพากษา จำคุกนะฮะแล้วก็มีคำพิพากษาคดีดำคดีแดงก็คดีพิเศษ เป็น4เป็นโจทก์ฟ้องในเมธีอมรวุฒิหรือรณชิต อำนาจเดชานนท์อายุ51ปีอดีตนักแสดง และอดีตแนวร่วมนปช.นะครับมีความผิดพรบอาวุธปืนนะครับสรุปก็ฟ้องว่านะเมื่อเหตุการณ์วันที่10เมษายน2553ประมาณ 18 นาฬิกา เจ้าที่กองทัพบกสังกัดกองทัพบกผู้เสียหายได้เข้าขอคืนพื้นที่จากการชุมนุมกลุ่มแนวร่วม ประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการหรือนปช.โดย เจ้าที่ได้นำอาวุธปืนกล ปืนทราโบนะครับขนาด223 5.56 มิลลิเมตรพร้อมซองกระสุนปืนตลอดจนทรัพย์สินอื่นๆ11รายการของผู้เสียหาย ที่น่านำติดตัวไปใช้ในราชการด้วยต่อมา ทหารบกเกิดการปะทะกับกลุ่มนปช.และมีกลุ่มคนร้ายจำนวนหลายคนได้บังอาจร่วมกัน ซึ่งเอาทรัพย์สินในเวลากลางคืน เอาอาวุธปืนเล็กทราโวและกระสุนปืนอาวุธสงครามจำนวนมาก นะครับรวมมูลค่า 69,313 บาทของผู้เสียหายไปโดยทุจริตต่อมานะครับภายหลังชิงอาวุธมาแล้วพนักงานสอบสวนจับกุมผู้ต้องหาได้พร้อมอาวุธปืนเล็ก ชาโวแล้วก็อาวุธปืนต่างๆทั้งหมดนะครับ ของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีเป็น อาวุธปืนต่างๆที่พร้อมเครื่องกระสุนที่ยึดมาได้จำเลยให้การปฏิเสธต่อสู้ได้รับการประกันตัวศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าคดีนี้โจทก์มีประจักษ์พยาน เป็นพลตำรวจโทภานุรัตน์ หลักบุญและเจ้าที่ตำรวจชุดจับกุมจำเลยพร้อมของกลางอาวุธปืนและเครื่องกระสุน ที่อยู่ภายในรถกระบะยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นไททัน นะครับในคอนโดมิเนียมย่านคลองสานชื่อว่าเจ้าพนักงานตำรวจเบิกความได้ตามความจริงไม่มีสาเหตุให้โกรธเคืองกันมาก่อนจำเลยอ้างว่ารถกระบะดังกล่าวยืมมาจากคนรู้จัก1เดือนก่อนวันเกิดเหตุ เพื่อนำมาขนอาหารสัตว์โดยไม่ทราบว่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนอยู่ภายในรถและอาจจะเป็น อาวุธปืนของบุคคลอื่นที่ฟังไม่ขึ้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปี 2490 มาตรา 78 จำคุก 3 ปีทางนำสืบของจำเลย เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาบรรเทาโทษลดโทษให้1ใน3คงจำคุก2ปีและให้ริบอาวุธปืนของกลาง นะครับภายหลังคำพิพากษานายเมธีได้ให้ทนายความยื่นหลักทรัพย์ประกันตัว 300,000 บาทก็จะทำการสู้แล้วก็อุทธรณ์คดีต่อไป นะครับในขณะที่ฟอร์ดไฟเย็นฮะเป็นกลุ่ม ม็อบ3นิ้วอันนี้ชุดแรกเป็นเสื้อแดงนะฮะชุดนี้เป็นม็อบ3นิ้วก็ปรากฏว่าเจอคดีมาตรา112นะครับศาลรัชดาก็ มีคำพิพากษา นะครับซึ่งฟ้องนายปริญญาชีวินกุลปฐมหรือนายฟอร์ดไฟเย็นอายุ37ปีสมาชิกกลุ่มราษฎร ศิลปินวงไฟเย็นเป็นจำเลยในความผิดพรบอาญามาตรา12และพรบคอมพิวเตอร์ นะครับแล้วเขาใช้ใน Facebook ของเขาเนี่ยนะครับหมิ่นสถาบันเบื้องสูงรวมทั้ง โพสต์ภาพข่าวการทำรัฐประหารในประเทศตุรกีพร้อม ประกอบการพาดพิงสถาบัน และโพสต์เนื้อหาเพลงเกี่ยวกับสถาบันอันเป็นการสร้างความเสื่อมเสียและอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบัน นะครับต่อมาวันที่ 5 มีนาคม 2564 ตำรวจกองปราบปรามนะครับกระทำความผิด ทางอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทำการจับกุมตามหมายจับของศาลกรุงเทพที่บ้านพักยึดโทรศัพท์1เครื่องและเครื่องคอมพิวเตอร์แบบพกพา นะครับ ASUS 1 เครื่องเป็นเครื่องของกลางส่งพนักงานสอบสวนนะครับดำเนินคดีแต่ในการสอบสวนชั้น ศาลจำเลยให้การปฏิเสธต่อสู้คดีได้รับการประกันตัวโดยศาลตีราคาจำนวน 200,000 บาท ศาลได้พิเคราะห์หลักฐานนะครับพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้อง พิพากษาลงโทษจำคุกกรรมละ3ปีรวม3กรรมจำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษให้1ใน3คงโทษจำคุก2ปีรวมโทษจำคุกทั้งสิ้น6ปีทั้งนี้มีรายงานว่าจำเลยยื่นร้องพร้อม หลักทรัพย์ขอปล่อยตัวอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลนะครับนี่ก็อีกคดีหนึ่งนะครับยังมีอีกคดีหนึ่งของกลุ่มเสื้อแดง3นิ้วก็ปรากฏว่าตะโกนด่าผู้กำกับสภ.เมืองเชียงใหม่ นะฮะก็ปรากฏว่าดูโดนข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน นะครับคนนี้ก็ชื่อว่า หนุนประเทศระทวยหรือพึ่ง บุญใจฮะเป็นศิลปินช่างศักดิ์ตะโกนด่าพันตำรวจเอกภูวนาถดวงดี ผู้กำกับสภ.เมืองเชียงใหม่นะครับระหว่างการชุมนุมที่ท่าแพเมื่อ 29 กรกฎาคมปี 63 ศาลก็พิพากษาจำคุกเป็นเวลา1เดือนปรับ 10,000 บาทโดยโทษจำคุกให้รอลงอาญา2ปีและให้ทำการคุมประพฤติไว้ นะครับซึ่ง คดีนี้นับเป็นคดีการกล่าวหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานคดีที่2ที่หนุนประเทศอทวยถูกกล่าวหาโดยในคดีแรกเกิดจากเหตุการณ์ลักษณะคล้ายคลึงกัน แต่เป็นการชุมนุมคนละเหตุการณ์กันนะครับคือคดีการชุมนุมที่ท่าแพเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2563 นะครับโดยศาลแขวงจังหวัดเชียงใหม่และศาลอุทธรณ์ พิพากษาว่ามีความผิดให้ลงโทษจำคุก1เดือนโทษจำคุกให้รอลงอาญานะครับเป็นเวลา1ปี นะครับสำหรับดูหมิ่นเจ้าพนักงานคดีที่2นี้ศาล และจำเลยระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 การต่อสู้ของจำเลยได้แก่ ความผิดตามข้อกล่าวหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นนะฮะคดีเกิดขึ้นเพียบเลยทั้งสองฝ่าย ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าการถูกดำเนินคดีทั้งสองฝ่ายตอนนี้ก็เกิดขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องถูกดำเนินคดีไปแล้วศาลพิพากษาละตอนนี้เข้าสู่กระบวนการพิพากษาทั้งเสื้อแดง นะครับทั้งม็อบ3นิ้วทั้งกปปส.ทั้งมีโทษจำคุกนะครับทั้งรอลงอาญาทั้งมีการปรับนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือมันกำลังเกิดอะไรขึ้น นะครับและทำไมสถานการณ์ต่างๆมาถึงจุดนี้จนถึงขั้นมีการติดคุกติดตารางกันแล้วใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับม็อบ3นิ้ว นะครับม็อบเสื้อแดง กลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองยังไงออกมาเคลื่อนไหว พวกที่ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ตามมาตรา 1-2 นะครับเพื่อบีบให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญสุดท้ายการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้เพื่ออะไรทราบไหมฮะ แก้ให้พรรคการเมืองฝั่งเสื้อแดงได้รับ ประโยชน์นะครับจากการเลือกตั้งครั้งต่อไป สรุปคนเหล่านี้เป็นยังไงติดคุกติดตาราง นะครับม็อบ3นิ้วเป็นไปตามหลักทฤษฎีเขาเรียกว่าเรดการ์ด นะครับซึ่งประเทศจีนเคยเอามาใช้นะครับในการต่อสู้ของเหมาเจ๋อตุงนะครับใช้เด็กวัยรุ่นโดยใช้วาทกรรมว่าคนรุ่นใหม่ นะครับชูสัญลักษณ์ชามนิ้วไปก๊อปปี้ หนังภาพยนตร์เรื่อง Hunger Game นะครับของตะวันตกก๊อปปี้มาแล้วก็เอามาใช้เป็นการต่อสู้เคลื่อนไหวทางการเมือง บีบให้แก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้ฝ่ายตัวเองนั้นได้ประโยชน์ สุดท้ายพอได้ประโยชน์เสร็จก็บอกทำทุกวิธีทางจะต้องเป็นสูตร100ให้ได้ สรุปพรุ่งนี้ติดคุกส่วนกปปส.นะครับสู้มายาวนานข้ามปีเกือบ2ปีปีกว่าเกือบ2ปีเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติถ้าไม่หยุดบ้านเมืองก็ไม่เข้าสู่ความสงบความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับกปปส.ก็ถูกลงอาญาถูกรอลงอาญานะครับในขณะที่ม็อบ3นิ้ว โดยเฉพาะเสื้อแดงที่ไปขโมยอาวุธของทหารสุดท้ายเป็นไงฮะ สุดท้ายจับได้พร้อมอาวุธพร้อมของกลางเมธีตอนแรกเปลี่ยนมาจะมาอยู่ข้างเจ้าที่มาแฉเสื้อแดงเพื่อหวังว่าตัวเองจะรอดคดีสุดท้ายก็ไม่รอดแต่ทั้งหมดคดีเหล่านี้ยังไม่จบนะมันเป็นศาลชั้นต้นเท่านั้นมันยังมีศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา นะครับคดีเหล่านี้คงเป็นบทเรียนทางการเมือง เพราะการเมืองมันคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา